แฮกเอ้า เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย อ่ะกูแฮกไงอังบอกกูเดี๋ยวกูแฮกไงไหนบอกกูดิ และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream สองที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม ล็อก กูดูเจ้าชู้ยังไงวะงงวะ ไม่เข้าใจ อ๋อจะเป็นคนดี สวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน จะไปเจ้าชู้ได้ยังไง แอบแล้วนะ อ้าวไอ้เหี้ย แอบหมด จริงครับใครๆก็เชื่อก็เรื่องจริง สวดมนต์ก่อนนอนตลอดจะเป็นคนเจ้าชู้ได้ยังไงงง มึงแอบกูซ้ำนะเพื่อนเออมึงต้องไม่แอบ คนเขาว่าบางคนยังไม่ใช่คนดีเลยเอา ก็อันนั้นไม่ใช่เบนซ์ไง พูดเรื่องอะไรไม่รู้กันไม่รู้จริงไว้ก่อน ไม่คนดูเขาบอกว่าผมดูแบบมีผู้หญิงคุยเยอะดูเจ้าชู้ดูแบบ ผมก็งงว่าตรงไหน แกไหมคน เอฟ ซี ผมก็ถามว่าเพราะอะไรเพราะหน้าตาหรือเพราะนิสัยหรือเพราะอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ก็จริงนี่เซอร์เพราะอะไรอ่ะ คือผมไม่เคยบอกเรื่องส่วนตัวผมเลยจะรู้ได้ไงว่าผมเยอะไม่เยอะหรืออะไรวะ สาวชอบคนเล่นดบดล นี่มึงไปเอามาจากโพไหนเนี่ยสำนักโพไหนเนี่ยไปเรื่อยนะไอสัตว์ คนของเพิ่มเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์มีผลไหมอ๋อก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้ที่นี่ ดามินเหรอ ไอ้เหี้ยนึกว่าจะโดด คุยเป็นร้อยแต่ถ้าคบก็คบคนเดียว คุยเป็นร้อยก็เวอร์เยอะเกินไอ้เหี้ย คุยไปร้อยแต่จุดจุดหลายคนก็มี อ่าอันนี้มีเหตุผลอันนี้พูดถูกคุยไปร้อยแต่จุดจุดหลายคนก็มีใช่ โอ้ แต่ไม่ใช่กูอะอืม คนหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์มีผลไหมเหรอไม่รู้ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ นี่นะไอ้แค่ตอนที่แบบว่าตอนสองพันยี่สิบอ่ะจะไม่มีแฟนนะไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้สัตว์ ถ้าตอนปีตอนปีสองพันยี่สิบตอนที่แบบตอนที่แบบที่ดังๆขึ้นมาถ้าตอนนั้นไม่มีแฟนนะผมบอกเลยว่าแบบ หืม เดือดอยู่อะเอาตรง เดินมาตีเลยแบบไร้ชั้นเชิง นัดฉ่ำไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงเรื่องนัดหมายถึงว่าแบบ เอ่อ คือบางคนเขาไม่บางคนเขาไม่ support ถ้าเกิดมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยมีนะ เออไม่ใช่ไม่ใช่มีนะมีเยอะด้วยเออ บางคนเขาแบบเออเห็นว่ามีแฟนแล้วเขาก็ไม่ support อะไรเงี้ย อ๋อสวัสดี เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอมี มี ก็ไม่แปลกว่ะเอาจริงๆก็ไม่แปลกนะจริงๆแล้ว มีมันไม่แปลกนะจริงๆอ่ะการที่เรามีแฟนแล้วเขาจะไม่ support เราก็มีมีแหละเออ ก็จริงผมก็ส่งหมดอะสาวๆคนไหนโสดใน TikTok <laughs> เออ <laughs> เห็นไหมแต่ถ้าเกิดสมมติสมมติอะสมมติกูจะเปย์ใช่ป่ะสมมติสมมตินะสมมติกูจะเปย์ผู้หญิงอะไอ้เหี้ยแม่งมีผัวแล้วไอ้สัตว์ มึง get ป่ะไอ้สัตว์แม่งเอาไปแดกบาร์บีคอนกับผัวไอ้เวนอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจ feel ป่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเปย์ปุ๊บเอาไอ้สัตว์ลง story แดกบาร์บีคอนกับผัวไอ้เหี้ยมึงก็ไม่อยากเปย์แล้วถูกป่ะล่ะ ถูกป่ะ อ่ะอันนี้ยกตัวอย่าง <laughs> อันนี้กูพูดยกตัวอย่างนะถูกป่ะไอสัตว์สมมติแม่งกูมึงมึงไอเนี่ยเปย์สาวใน TikTok อ่ะมึงเปย์พันหนึ่งปุ๊บไอสัตว์แม่งลง stream ไปปุ๊บ hack เอ้า hack อะไร <laughs> เอ้า hack อีกแล้ว hack อะไรกูนี่เล่นชิวจัดเลยกูแฮก hack ด้วยไอสัตว์ <laughs> เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย อ่ะกู hack ไงอังบอกกูดิกู hack ไงไหนบอกกูดิ อ่ะมึงตอบกูดิ อ่ะกู hack ไงมึงตอบกูมา ไอสัตว์ไอเฮียด่าแล้วแม่งไปไอเฮียบอกกูแฮกแล้วก็ไม่คุยกับกูไอเวน